กาฬสินธุ์ครับเมืองน้ำดำโอ้โห
อาจจะไม่ได้
แม่วันนี้
ก็ต้องขอประทานอภัย
มามาไกลเลยทีเดียวครับ
ครับ
ขออภัยแทน
นี่ผู้ที่มาถอดมงคลนี่ล้วนแต่เป็นผู้มากบารมีของค่ายทั้งคู่เลยนะครับ
ครับ
ตัวแทนของคุณสมศักดิ์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้ลูกกอกเพชร ส่วนน้ำเงินนี่แหม่จะหมู นี่คือเรียกจริงๆว่าผู้มากบารมี
ท่านไม่ทั่วถึงต้อง
นะครับมาถอดมงคลให้ทางด้านยอดกตัญญูปประวิตร เพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะมวยคู่นี้มีรางวัลพิเศษ สองหมื่นสองพัน บาท
ครับผม มาดูครับ
นายกสโมสรไลออนโคราชสนับสนุน
แดงก็คือลูกกอกเพชรครับน้ำเงิน ยอดกตัญญูครับ อ้าวซ้ายกับขวา
หลวงปู่สังเราเนี่ย
ต้อง
สังเกต
เราต้องขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงจ่าหมูเพราะว่าวันนี้ สัญญาณเน็ตน่าจะเป็นที่นี่นะฮะน่าจะเป็นที่นี่ที่เดียว
ครับ
อาจจะมีกระตุกบ้างอาจจะหงุดหงิดบ้างท่านผู้ชมต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าของเราก็ดูสัญญาณของเราก็มีกระตุกกระตุกกระตุกกันอยู่นิดนึงทั้งที่มันอยู่ในเมืองนะครับ
หลวงปู่ต้องขอกราบ
คนเยอะจริงๆครับเราเห็นแล้วเห็นบรรยากาศแล้วอยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้มาเห็นบรรยากาศจริงๆครับเฉพาะที่อยู่เวทีมวยเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นมวยฟรี
ครับ แล้วก็ฟรีแล้วฟรีคุณภาพเลยครับ
ครับ
ครับ
กรรมการบนเวทีสมศักดิ์ชนะสูงเนิน เดี๋ยวดูครับคู่นี้ไม่ไม่ห่างกันนะครับเป็นมวยประเภทอย่างที่จ่าหมูบอกเพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งในสิบของชมรมมวยสยามมวยสยามภาคอีสานทั้งคู่
โอ้ครับนี่คือ บอกแล้วหนึ่งในสิบครับออกอาวุธตั้งแต่ต้นๆเลยครับนี่ครับ
ครับ
ของจริงมาเลยครับนี่ครับ
อย่าลืมนะฮะจ่าหมูจัดอันดับมวยสยามภาคอีสานเดือนเดือนหน้าปลายเดือนหรือไม่หรือไม่ก็ปลายเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้านะฮะ เดี๋ยวจะมีชื่อสองคนเนี่ยจำชื่อเขาไว้ดี
ครับ ไม่หนีครับทางด้าน ยอดกตัญญู นี่คือ นี่ครับโอ้สับไปที่ล่างก่อนครับ แม่ลูกกอกเพชรนี่ประเภทว่า ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ๆเป็นมวยปลายดีทั้งคู่นะครับ
ครับ
หัวใจเกินร้อย เมื่อลอยกระทงที่ผ่านมาปีที่แล้วนู่นนะครับเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านยอดกตัญญูครับ เป็นฝ่ายเข้าที่สองนะครับเพราะว่าโดนเบียดปลายตอนปลายยกห้า
ครับ เอาครับมาดูยกที่สองของความมัน คู่เปิดหัวของการไลฟ์สดคู่แรกของชมรมมวยสยามภาคอีสานครับลูกกอกเพชรอสสารกุ้งเผาแดงน้ำเงินยอดกตัญญูปอประวิตรครับ ถือว่าเจ้าบ้านครับทางด้าน ลูกกอกเพชรขยับเข้าหาเลยครับ
และอีกหนึ่งถ้วยก็คือนักชก
น่าติดตามมากนะครับมวยคู่นี้ เป็นเด็กเก่งทั้งคู่รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่ครับ แดงจากด่านขุนทด เป็นมวยขวาครับน้ำเงินก็ขวาเหมือนกันครับจากยังตลาดกาฬสินธุ์
ดูรูป
เกมที่ถนัดทั้งคู่คือเข่า
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโอกาส
ดูรูปละ ครับดูโงเฮงดูสรีระแล้วรับรองได้เลยว่า ทั้งสองครับ นะน่าติดตามครับ อีกไม่นานครับ
ครับ
เข้าเวทีมาตรฐานเมืองกรุงแน่นอนจำชื่อเขาไว้ครับลูกกอกเพชรกับยอดกตัญญูครับ
น้ำ เมื่อน้ำหนักถึงร้อยปอนด์ครับ
ครับ
สี่สิบห้าจุดห้า หนึ่งร้อย ปอนด์ขึ้นมานี่ก็จะเป็นยอดมวยแม่เหล็กของเมืองไทย
ไม่ไม่ ไม่นานครับไม่นาน เอาละครับดูในตั้งแขน
ครับมวยคู่นี้
นี่ครับโอ้เหลี่ยมของทางด้านยอดกตัญญูมาแล้วครับกระตุกแล้วเสียบครับ
ไม่เฉลยแต่เซียนมวยนี่
ไม่ห่างครับคู่นี้ไม่ห่างจริง
มีโอกาสอีก
ไม่รูปร่างก็เขาเรียกว่าเกือบจะเป็นรูปร่างปาดหัวโตเท่า
ครับ
เป็นมวยถูก
ตามภาษามวย
ใจแฟนมวย
เริ่มมีในนะฮะล็อกในแล้วล็อกแขนบล็อกแขนเอาไว้
มวยที่เคยใช้บริการกันมา
พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านครับทาง เฟซบุ๊ก ก็สังเกตที่นวมครับมุมแดงมุมน้ำเงินครับก็ ประเภทว่าต้องต้องทำใจครับภูธร กางเกงนี่ ใกล้กันคล้ายเคียงกันเลยครับโอ้ครับ
เกือบจะเป็นสีเดียวกัน
สีเดียวกันครับ
แต่ว่าก็มีแตกต่างคือมีขาวด้วยครับ
นวมครับ ครับผม
แต่นั่นมุมแดง ส่วนน้ำเงินนี่ขาวกับแดงแดงกับน้ำเงิน หมัดขวา เกมยังไม่เร่งครับยกแรก
รอสักครู่
ยังไม่เร่งอะไรมากมาย
นี่ดูครับดูคู่นี้ก่อน
แต่เริ่มจะแรงขึ้นครับ
คู่นี้ครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวไปชมโฆษณาแป๊บ
ทำลูกกอกเพชร
ของจริงมายกนี้ครับท่านผู้ชมครับ แดงลูกกอกเพชรสอเรรายเดิม จากด่านขุนทดน้ำเงินยอดกตัญญูปอประวิทย์มาแล้วครับเข่า
สองอีก
โอ้ประเภทว่า
นี่คือเกมเกมที่ถนัดของทั้งคู่
ครับยอดกตัญญูประเภทว่าคล้องตีเหนียวหนึบแต่ทางด้านลูกกอกเพชรประเภทว่าขวางเสียบแรงๆครับเสียบแล้วแทงมาแล้วครับขวางเสียบอืม
โอ
นิ่งเหลือเกินทางด้านยอดกตัญญูครับ
้
อีสาน
แม่ทั้งเข่าทั้งหมัดคิดเหมือนกันเกมเปิดเหมือนกันครับหมัดขวา แข้งขวาแลกกันคนละทีแข้งขวาของยอดกตัญญูหักไม่ไม่ลง
นี่ครับ
วันนี้เจ้า
นี่คล้องแล้วครับทางด้านยอดกตัญญูคล้องแต่ว่าลูกกอกเพชรจะขวางได้ไหมไม่ถนัดอย่างนี้แยกครับ
ไปเวลาพี่น้องแฟนมวยครับ
เป็นยกที่ ยอดกตัญญูเนี่ยเขาจะเร่งเขาจะเปิดเกมอย่างนี้เสมอครับ มัวมายึกยักรอไม่ได้นะครับลูกกอกเพชรเข่าขวาเสียบโดนเสียบซ้ายคืนแข้งขวา
ที่เคยแม่
เข่าซ้าย เข่าขวาโดนแข้งขวาเอาแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ เอาแล้วครับท่านผู้ชม หมัดขวากับเข่าซ้าย
เสียบ
มั่นใจทั้งคู่ มั่นใจทั้งคู่แล้วครับ
ทั้งยอดกตัญญูทั้งลูกกอกเพชร
เก้าเสียบทางด้านลูกกอกเพชรขวางอ้าวโดนเหลี่ยมแม่ช่วงชกขาทางด้าน
โอ้นิ่งนิ่งมากครับนิ่งทั้งคู่
ก็ ยอดกตัญญูครับดูครับ ดูแล้วคิดไปด้วยครับ
แม่เข่าซ้ายเข่าซ้ายลูกกอกเพชรเมื่อสักครู่นี้
ดู นอกจากจะใช้แรง แล้วต้องทั้งใช้สมาธิใช้ ไอ คิว ด้วยครับทางด้าน ยอดกตัญญูดูสิครับนี่คิดไปด้วยครับนี่
โอ้สกรูเข้าไปเสียบซ้าย
แต่ว่า
เริ่มแล้วครับเริ่มฉวยจังหวะฉวยโอกาสแล้วครับตอนนี้
ไม่
ลูกกอกเพชร
ที่สังเกตอย่าสังเกตที่
แข้งซ้าย
แข้งซ้ายสองเม็ดแล้วครับ
อ้าวซ้ายซ้ายมันมาสามเม็ด
แม่แข้งซ้าย
ดอกสุดท้ายนี่ติดบัง
ยอดกตัญญู
อ้าว ขวา
แข้ง
ตัญญูแข้งเข่าขวา
แม่ยังช้าครับลูกกอกเพชรยังช้าครับ
อ้าว แต่งตัวช้าใครแต่งตัวช้าโดนตีก่อนกรรมการสมศักดิ์บอกช้าไม่ได้ครับมวยเข่า
กอกเพชรแม่ดูหน้าตายังสดใส
ไม่ถึงครับเริ่มดึงจังหวะสายตาดีลูกกอกเพชรโชว์สายตาแล้ว โดนถีบถีบติดดิสเมก ตั้งกำแพงซ้ายซ้ายบังไว้ซ้ายบังมาเอาแล้วครับบังยังเดินแทงได้
มวยจากด่าน
โอ้ยไม่ห่างครับไม่ห่างครับ
เจ้าลูกกอก
ไม่ห่างใกล้เคียงกันเลยครับอยู่ที่เกมอยู่ที่การวางแผนของเทรนเนอร์กับอยู่ที่กึ๋นของนักมวยครับโอ้
โอ้ย
แม่กำลังจะเดินเข้ามาโดนแข้งขวา
เสียหายครับอย่างนี้ครับ
โชคดีนะไม่ใช่มวยชิงดำ
โอ้
ถ้าเป็นชิงดำยกห้าแล้วลิเกเก็บฉากเลย พัก
ให้หมด
ไม่ต้องไปโทษอะไรครับเพราะว่าจุดที่เราอยู่อาจจะเป็นสัญญาณอับนะครับเอา
ครับ
ดูยกสี่ครับเดี๋ยวก็มา
คนให้เกียรตินั่งชมอยู่
ยกสำคัญซะด้วยครับ
ว่าท่านด็อกเตอร์
โอ้โดนตั้งกำแพงขวางเอาไว้
วงการมวย
อ้าว
โดนตั้งกำแพงขวางเอาไว้ไม่ให้เข้าทำแล้วครับตอนนี้ยอดกตัญญู
อ้าวลูกโอ้ยลูกกอกเพชรมาแล้วครับ
อ้าว ยกสี่
กับแม่ตี
ของของแรงๆลูกกอกเพชรครับถึงตัวแล้วครับตอนนี้ถ้าไม่ถึงตัวลำบากครับ
ก็โดนทีมงานสั่งมาแล้วครับเข้ามุม
เออ นี่ครับโดนแข้งขวาอ้าวเสียบได้ทีหนึ่งมีเสียงเชโอ้โห
โอ้สมอง
เอาครับ
เจ้าลูกกอกเพชร
สมองนี่เขารอมาอยู่แล้วครับจังหวะนี้
โยนี่รอจังหวะอยู่แล้ว
โดนแทงซ้ายเจ้าตั้งกำแพงบังแล้วเข่าขวาที่ซอย
การดี
ไม่ใช่เรื่องง่ายของลูกกอกเพชรแล้ววันนี้จ่าหมู
ครับ ครับ นี่ครับ
โดนเข้ามาโดนเข่า เอาละครับแข้งมาแข้งสวน จะโดนเขี่ยมาเข่าขวาพ่อได้ครับแต่ว่าสุดท้ายหัวไปลอดเชือก
ลูกกอกเพชรยอดกตัญญู
อ่าพอได้ครับลูกนี้เสียบโอ้ครับนี่
ไม่หนีครับ อ้าว
อ้าว
อ้าวเริ่มได้เริ่มดี
ได้ผลตาดี
เริ่มดีเริ่มได้ผลแล้วครับโอ้ย
ได้โอ้
เอียงเสียบอืม
แม่แต่ว่าก่อนจะถึงตัวมันต้องโดนแข้งเนี่ยครับแข้งขวากับแข้งซ้ายเนี่ยฮะ
โอ้ยรอไม่ได้ครับลูกกอกเพชรช้าครับเสียบนี่พอได้ครับขวาง
เข่าเข่าต้องตีให้ไวด้วยนะฮะ
ครับ บอกได้เลยว่ายอดกตัญญูวันนี้ แม่เตรียมตัวมาดีแก้ทางมาดีครับ
แล้วแล้วแกไม่ถอยด้วยจ่าหมูแกยืนนิ่งๆแล้วออกแข้งออกเข่า
นี่เสียบ ครับ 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 ครับ
ออกแข้งแล้วแทงเข่าครับ
เชียร์เชียร์เต็ม ทั้งลูก
กรรมการสมศักดิ์แยกออกมาดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่นี่ฮะยอดกตัญญูไม่หนีเลยครับ
ครับโค้งสำคัญด้วยครับกลางปลายยกที่สี่ออกแข้งขวาเสียบว่ายังไง
โอ้แกมีเหลี่ยมแกเอาเหลี่ยมมาช่วยเลยครับ
นี่ครับ
ไอโอ้
ทั้งเข่าทั้งแข้งครับแข้งแล้วตั้งกำแพงคาโชว์ให้เห็นเลยครับ
ครับ
แบบเรียกคะแนน
ยอดกตัญญูนี่ทำดี
เดี๋ยวดูครับลูกกอก
เอา ปลายยกที่สี่ว่ายังไงครับ ให้ลูกกอกเพชรต้อง
โอ้
ประเภทว่าเดินไม่ได้ครับต้องวิ่งใส่แล้วครับอย่างนี้ครับนี่ครับ
อ้าว
เอ้า
ได้ได้แข้งซ้ายได้เข่าซ้าย
ได้แล้ว ต้องต่อเนื่องครับนี่โดนแข้งขวาโอ้เสียบ
โดนแข้ง คือคือทำทำแล้ว
เสียบ
กตัญญูนี่
ทำแล้วจะไปยืนคิดนานไม่ได้นะลูกกอกเพชรเนี่ยคือทำแล้วต้องมีช็อตต่อเนื่อง
ครับ แม่ได้ ครับได้ดีๆสามสี่เมตรแต่ว่าไปยืนอีกแล้วครับนี่ครับออกแข้งขวาแข้งขวาคืน้
โอ พักไป
มาชมยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ
ก็ยอดตัญญู
ลูกกอกเพชรยอดกตัญญูครับ
ชิงสองหมื่นสอง
ใครจะรับธงครับธงมีอันเดียว
เอาทีมงานบอก เรียบ
ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนครับมวยคู่นี้
โอ้ นี่ครับลูก
ลูกกอกเพชรนี่พอขึ้นมาแล้วเร็วพรุดเลยครับ เพราะว่าจังหวะนี้แกตัดสินใจพลาดไม่ได้เลยครับยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว
ครับ แล้วแล้วแล้วก็หลุดไม่ได้นะครับหลุดไม่ได้ครับแล้วก็รับไม่ได้เลยครับอย่างนี้เสียบ
คือใครหลุดนี่ใครหลุดนี่โดนทันที เอาละครับงานยากแล้วครับงานยุ่งงานยากแล้วครับจะจะยกภาระให้กรรมการนะครับเพราะว่าคะแนนคู่นี้จะบอกเลยว่าเบียดมากๆแข้งขวาคนละที
ขวาโอ้ยขวา
ขวาของยอดกตัญญูแล้วโดนแทงเข่าซ้าย ลูกกอกก็มีแข้งขวาคืนเหมือนกันอ้าวโอ้ตายเลยครับ
เอาครับ
มีความมั่นใจ
ตายเลยครับอย่างนี้ ไม่รู้เลยครับ กรรมการเท่านั้นครับที่จะออกคะแนนให้
ครับชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนอย่างนี้
โอ้โหเป็น
ความกดดันอยู่ที่กรรมการนะครับ
กรรมการ โยนภาระให้กรรมการเลยครับคู่แรก
เอาครับ
เรียนอย่าไปเชื่อตัวเอง
ไม่รู้ว่าใครคิดถูกคิดผิดแต่ต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคิดผิดแน่นอน
ครับ
มองจากความสวรรค์แล้ว
ในเวลาที่เหลือครับไม่มีใครทำครับไปยืนห่างกันสี่เมตรเลยฮะ
ยกสุดท้าย
โอ้โห
ชอบแบบไหนล่ะครับอย่างนี้ครับ
เอาละฮะจบ
ออกทางไหนครับ
จบยังไงจ่าหมู
ครับ
คู่นี้จบยังไงไม่รู้กรรมการต้องเตือนเป็นครั้งที่สอง
ที่หลังนะ
อย่าให้เตือนสามครั้งอย่าให้เตือนถึงสามครั้ง โอ้ฝั่งแดงก็ไม่ให้เข้าฝั่งน้ำเงินก็ไม่ให้เข้า โอ้โห อ้าวจบแล้วครับ
ครับจบแล้วครับ
คะแนนฮะคะแนนออกมายังไงไม่รู้แต่ว่าทั้งคู่ไม่ฉวยโอกาส ปล่อยเผาเวลาทิ้งไปครับ ดูกรรมการใบแรกมาแล้ว กรรมการบนเวทีเป็นขออภัยฮะอนุชาสาวรี สามสามสามใบด้านล่างเป็นยังไงกรรมการอนุชาสาวรีรวมใบคะแนนและสุดท้าย ว้า
ไปที่
ว
ยอดกตัญญูครับ
โอ้โหยอดกตัญญู
ปอประวิทย์ครับกำชัยชนะไปครับ